ครับ 40 กว่าหลังคาครับบนนี้ มีกี่หลังคาครับหมดกันนี่
เพิ่มไปเลย 21
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ต้อนรับ บรรยากาศ
เวลาเยอะไม่เงาโยไม่เรา
<laughs>
ยังบินี่โมยัง
ครับในเรามาถึงบ้านป่าตองนะครับ ตำบลป่าหุ่งอำเภอพานนะครับ ก็ จะมี กิจกรรมนะครับกิจกรรมในการ ฉลององค์พระธาตุนะครับ ที่วัดด้านบนเนาะ ครับ สวัสดีครับกินข้าวตอนครับยังสวัสดีครับครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับอัธยาศัยดีครับพี่น้องอยู่ตรงบนนี่ครับเป็นชนเผ่าลัวะนะครับบ้านแม่ต๋องนะครับ บ้านแม่ต๋อง ก็ เป็นชนเผ่าลัวะแต่ว่าเป็นไทยพุทธนะครับอยู่ด้านบนนี่เป็นไทยพุทธนะครับ ห่างจากตัวอำเภอพานมาพี่ห่างจากตัวอำเภอพานมาถึงนี่ประมาณกี่กิโล 7-8 โลเนาะจากตัวอำเภอเนาะ แต่ ตรงนี้นะครับ ขาดเรื่องของสาธารณูปโภคนะครับ อย่างเช่นพวกไฟฟ้านะครับไฟฟ้านี่ยังมาบ่ถึงนะครับ ไฟฟ้านี่มาบ่ถึงเตื้อ นะครับก็จะใช้โซลาร์เซลล์เป็นหลักอ๋อบ้านอยู่นี่ครับหลังเนี่ยกะ อ๋อ ครับอัธยาศัยดีครับ พี่น้องบ้านแม่ต๋องนะครับ ตอนนี้ทีมงานถ่ายทำของล้านนาทีวีนะครับได้ขึ้นมาอินเสิร์ตภาพก่อนนะครับ
อันนี้ผมเป็นคนทำเนี่ย
อ๋อป้ายนี่นะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด นะครับวันนี้เรามาอินเสิร์ตภาพกันก่อนนะครับแล้วก็ในวันที่2 3 4นะครับเพิ่นจะมีการฉลองสมโภช องค์พระธาตุนะครับณหมู่บ้านแห่งนี้เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นมาถ่ายทำกันนะครับ3 วันเต็มๆนะครับกับทีมงาน อันนี้ก็จะได้ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับคร่าวๆกันก่อนนะครับ พี่น้องชนเผ่าลัวะนะครับ บ้านแม่ตอง ตำบลป่าหุ่งอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ กี่ข้าวตอนล่ะ <laughs> ครับ นี่ครับถนนหนทางในหมู่บ้านนะครับถนนหนทางในหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาชีพส่วนใหญ่นะครับอาชีพส่วนใหญ่พี่น้องจะทำเกษตรกรรมนะครับปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดปลูกถั่ว แล้วก็จะมี ปลูกข้าวให้นะครับเอาไว้บริโภคกันนะครับ ส่วนมากก็ เด็กๆละอ่อนนะครับคนหนุ่มคนกำก็จะลง ไปเรียนหนังสือนะครับอยู่ แถวในตัวอำเภอนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่เป็นชนเผ่าลัวะเหมือนกันนะครับได้แยกออกจากหมู่บ้านนี้ไปอยู่ตั้งลุ่มกระจือบ้านใหม่สามัคคีนะครับ ไม่สามัคคี ก็วันงานก็ญาติพี่น้องก็จะได้ขึ้นมากันนะครับมาร่วมการร่วมงานกันนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมทีมงานของล้านนาทีวีจะได้เก็บภาพบรรยากาศให้ พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับ จริงๆแล้วหมู่บ้านนี่บ่ไกลจากตัวอำเภอนะครับ หลังจากที่สอบถามครับ ชาวบ้านนะครับเนาะพี่น้องบ้านแม่ตองนะครับเพิ่นว่าห่างจากตัวอำเภอพานประมาณแค่7 กิโลนะครับแต่ว่าดูแล้วระยะทางที่ผมขึ้นมาตะกี้นี่ก็ ค่อนข้างจะไกลนะครับ ต่างขึ้นดอยมาเนาะ ก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนขึ้นมาให้ครับ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็เลยได้ขึ้นมาถ่ายทางบนนะครับอันนี้ก็ ด้านของพลังงานนะครับใช้แสงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ด้านของแสงสว่างนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นถนนหนทางนะครับในหมู่บ้าน ก็อยากเชิญชวนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือว่าเกี่ยวกับมาดูของวิถีชีวิต ของชนเผ่าชาติพันธุ์นะครับพี่น้องชาวลัวะ นะครับ บ้านแม่ต๋อง ตำบลป่าหุ่งอำเภอพานนะครับ ก็อยากขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามาแอ่วชมกันนะครับ หลังจากได้อู้กับท่านผู้นำชุมชนตะกี้นะครับเนาะก็อยาก จะให้โปรโมทนะครับ ในด้านของหมู่บ้านเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์นะครับ เชิงวัฒนธรรม ด้วยนะครับ แม่สวัสดีครับ แม่กินข้าวตอนครับยังสวัสดีครับ <laughs> อ๋อบ้านแม่กาบเหรอครับนี่ อ๋อแม่กาบอ๋อ แม่อยู่ด้วยไผ
คนเยอะลูกก็อยู่ลูก
อ๋อลูกไปเรียนหนังสือหมด
เขาขายแล้วนี่ทำมากินลูก
อ๋อครับครับครับ อ๋อเย็นสบายดีเนาะแม่กาบเนาะบนนี่เนาะ ครับเดี๋ยววันที่2ที่3ปอยนี่ผมก็จะมาอยู่
เออ
ครับ จะมาถ่ายงานภาพผู้เปิ้นครับเนาะ
มาเตอะลี
<laughs> ขอบคุณจ้านะครับแม่ครับผมสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็ <coughs> แม่กาบนะครับ เป็นเจ้าบ้านแม่อุ้ยที่อยู่บ้านแม่ต๋องนะครับ เดินขึ้นไปดูตรงบนทำกรรมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับ นักท่องเที่ยวที่อยากจะขึ้นมาร่วมกินร่วมตานกันนะครับ มีวันที่3นะครับงานวันดาวันที่3กรกฎาคมแล้วก็วันที่4เป็นการถวายตานนะครับ องค์ พระธาตุนะครับ ที่ วัดแม่ต๋องนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำก็ วันที่20เนาะวันที่3มิถุนายนนะครับได้ขึ้นมาอินเสิร์ตภาพ ดูก่อนนะครับในด้านของสถานที่ถ่ายทำ ก็อยากเรียนเชิญนะครับ คุณผู้ชมวันที่3-4 กรกฎาคมเนาะอยากจะขึ้นมาชมดูบรรยากาศประเพณีวิถีชีวิต ของพี่น้อง ชนเผ่าลัวะนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่ผม ก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอนะครับเนาะถ้าท่านมาบ่ถูกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ในวันงานนะครับ ทางผู้นำ เปิ่นก็แจ้งว่า สำหรับรถนักท่องเที่ยวนะครับ หรือรถพี่น้องที่จะขึ้นมาบ่ได้สามารถจอดไว้ตั้งลุ่มนะครับ เดี๋ยวเปิ่นจะมีรถบริการขึ้นให้นะครับเนาะ ก็ติดต่อมาก่อนแล้วกันนะครับ ครับ มีอยู่ทั้งหมดก็ประมาณ20ครัวเรือนนะครับ20กว่าครัวเรือนนะครับ ก็อยู่กันแบบอบอุ่นนะครับ นี่แหมหนึ่งหลังนะครับเอามาเยี่ยมเยียน สวัสดีครับเดี๋ยวเข้าตอนแล้วเนาะ ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวคืนวันที่2จะขึ้นมานอนตัว ครับครับจะขึ้นมาเก็บภาพมานอนตัวบนเพชรแล้วครับ ถนนหนทาง <laughs> สบายดีนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋ออันนี้เป็นจะแปลงบ้านใหม่ก็ครับล่ะ อ๋อหอประชุมหมู่บ้านนะครับกันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของ การพัฒนานะครับต่างๆของหมู่บ้านของเพิ่นก็ยังขาดปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหอประชุมหมู่บ้านก็ดีนะครับ เรื่องถนนหนทางขึ้นมาก็ดีนะครับ อย่างเช่นวัดวาอารามอยู่บนหม่อนเนี่ยนะครับบนดอยเนี่ยนะครับ พี่น้องศรัทธาเปิ่นในหมู่บ้านนะครับเปิ่นก็ได้หอมจตุปัจจัยกันเองนะครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหารมานะครับเพื่อให้ พระสงฆ์องค์พระเจ้าได้จำพรรษานะครับโดยทางหมู่บ้านเปิ่นจะได้บ่ต้องลงไป ทำ สังฆกรรมต่างๆนะครับการกินการตานที่วัดตั้งลุ่มนะครับเปิ่นก็เลยสร้างกันขึ้นมาตั้งบนตอนนี้ก็มีพระจำพรรษาอยู่หนึ่งรูปนะครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกบ่ต้องอู้ถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นเนาะ ค่อนข้างจะลำบากเลยนะครับเพราะที่นี่นี่บ่มีไฟฟ้าใจนะครับมีไฟฟ้าใจแต่มีความอบอุ่นนะครับมีความอบอุ่นในการเป็นอยู่ การครองชีพ นะครับ ในการอยู่ร่วมกันในสังคมในหมู่บ้านนะครับเปิ่นอยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้องนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับตามถนนหนทางต่างๆนะครับ บ้านแต่ละหลังเปิ่นจะบ่มีหัวนะครับหรือว่าไม่มีรั้วนะครับไม่มีรั้วคืออยู่ด้วยแบบพึ่งพาอาศัยกันนะอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันนะครับ อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตของ ชนเผ่าลัวะนะครับ นี่ครับรถที่จะขึ้นมาได้ต้องเป็นรถ กระบะโฟร์วินเท่านั้นนะครับดูนะครับ <laughs> ถ้าเป็น รถธรรมดานะครับเป็นรถเก๋งธรรมดาก็มาได้นะครับ <coughs> ครับ ครับนี่ครับอันนี้ก็คือ เปิดนับถือนะครับ เสด็จพ่อรอเก้าของเราเหมือนกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ปี98 99
ครับ ใช่ครับ
เสด็จ
เป็นพี่น้องชนเผ่าลัวะแต่นับถือศาสนาไทยพุทธนะครับเป็นพุทธเนาะ ครับขอเรียนเชิญนะครับในวันที่3วันที่4กรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้ มีแฟนรายการนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศ ขุนเขา บรรยากาศแบบวิถีชีวิตของพี่น้องชนเผ่าลัวะนะครับก็ขึ้นมาได้นะครับเนาะติดต่อมาทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับในทีมงานของเราขึ้นหน้าจอทีวีนะครับ
กินนกนางแอ่นมัน
ครับอันนี้นะครับนกนางแอ่นนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาติ
ที่ก็มันมากับสายลม
ครับแต่สามารถอยู่ร่วมกันครับคนได้นี่เพราะว่าเป็นธรรมชาติคือความอุดมสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็ หลังมันได้กินมั้งก่อน หลังนกอ่ะ
<laughs> อันนี้เอาซุปหลังนกอ่ะ ครับ ถือว่าความเป็นอยู่นะครับด้านของธรรมชาตินะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับเนาะที่นี่นะครับ ความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินี่ ยังคงอยู่นะครับ ยังคงอยู่ เพราะว่าพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันทำเองครับ แต่ลุงเนี่ยเอาป้ายมันมาได้มันแปลงคนเดียวมัน
โอ้นี่ก็มีผมเกี่ยวมีทางเดียวนี่
มันแปลงคนเดียว
ครับมีหลายหางเลยนะครับนี่ครับ แน่ครับ คือหางนกนางแอ่นนะครับมาอยู่ร่วมกับคนนะครับ
เออไม่เป็นไรนะมันเป็นนกนางแอ่นแบบธรรมชาตินะมันไม่ใช่นกนางแอ่นแบบ
มาอยู่ร่วมกับคน
คนเมืองห้อง
ครับ
นกแอ่นแบน
เออนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเป็นนกนางแอ่นต้องอยู่แถว
อันนี้ก็คือจริงๆนกมันมาทำรังนะครับ แล้วก็
เออใช่ใช่
ทางเจ้าของบ้านเบิ่นได้
แรงนะก็ออกมามวยกันนะ
เอาขี้ดินนะครับ เอาขี้ดินมาใส่นะครับ
มันเป็นนางนกอ่ะ โอ้โห
นี่นกแอ่นแบน
รัวตั้งหลายบาทนั่นน่ะ
นี่เขาจะได้มากินข้าวตอนกันนะครับ บนบ้านแม่ต๋องนะครับวันนี้โอ้วันนี้มีลาบนี่ ลาบซาแกงอ่อม
ส่
แม่นเด้อ
วนมาจำส่วนอันนี้นะคือ
เอาน้ำหัวสักหน่อยวะเอาวะเห็นปะ
นะแกแอลน่ะ
เออเอา
มีลาบมันก็ต้องมีคู่กันเนาะ ครับ ปอเลนนะครับ หัวเรือใหญ่ของเราวันนี้นะครับ มาทั้งสองทีมนะครับ ทีมถ่ายทำ นะครับ อันนี้ทีมจากของอบจ.
สุดเมือง
เชียงรายนะครับ
นะครับสูตรเองนะครับ
กัน
ครับผมไอ้
เมืองเนี่ยสุดเมืองเนี่ย
นี่ครับอาหาร นี่วันนี้หัวแม่มือแดงนะครับ ของกิด
ข้างเคียงกินลาบได้อยู่บ้าง
หลับนี่นะยังเป็นเรื่องของกินไม่ได้
ผมบอกกินดิบแต่ว่าบไดีเอาคั่ว
ถ้าจะกินนี่ต้องเอาย่อโป๊กเดี๋ยวก่อน
เออ
ผมบอกกินดิบแต่ไปเอาไปคั่ว
ย่อโป๊ก มันเป็นสีแดงเหมือนหรอ
ครับ
ต้องเอาย่อโป๊กเดี๋ยวก่อนนะ
นั่น
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว เดี๋ยวจานโคซุปสักหน่อยนึงเนาะ โคซุปสักจานนึงเนาะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางทีมงานล้านนาทีวีครับกับรายการเลาะทุ่งล้านนานะครับเราได้มีโอกาสขึ้นมา เยี่ยมเยือนทักทายครับพี่น้องชนเผ่าลัวะนะครับ บ้านแม่ต๋องตำบลป่าหุ่งอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับสวัสดีครับครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีงามนะครับที่ทางทีมงานของเราได้ขึ้นมาที่นี่ก็ได้เจอกับพี่น้องชาวบ้านนะครับทางท่านผู้นำแล้วก็พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับหลายๆท่านที่ให้การต้อนรับกับทีมงานนะครับก็อยากจะเกริ่นนำนะครับสำหรับการขึ้นมาเยี่ยมเยือนของพี่น้องชนเผ่าลัวะในครั้งนี้นะครับทีมงานล้านนาทีวีของเราจะได้ขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศในการสมโภชนะครับองค์พระธาตุนะครับองค์พระธาตุที่จะ จัดขึ้นในวันที่
ไปหันเมือง
2 กรกฎาคมนะครับวันที่ 2 วันที่ 3 ที่จะถึงเนี่ยนะครับวันนี้ก็วันที่20นะครับเนาะเราได้มีโอกาสได้ขึ้นมาแอลก่อนนะครับมาดูสถานที่ถ่ายทำแล้วก็มาทักทายกันกับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับทางผู้นำชุมชนนะครับที่ให้การต้อนรับแล้วก็เอารถลงไปฮับถึงข้างล่างนะครับก็บรรยากาศเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตขึ้นมาให้กับทางท่านผู้ชมได้ดูแหมกำเรื่องของบรรยากาศ
ปีแล้วเขาสร้างขึ้นมา
การเป็นอยู่ความเป็นอยู่ของพี่น้องชนเผ่าลัวะนะครับที่ยังคงวิถีชีวิตแบบเดิมๆนะครับแบบเดิมๆของพี่น้องชนเผ่าลัวะการเป็นอยู่การกินอาหารการเป็นอยู่การดำรงชีวิตการปลูกผักปลูกไม้ไส้เครือเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทางปู่อุ้ยนะครับทางผู้นำชุมชนได้อู้ถึงพร้อมกับเชิญชวนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะขึ้นมาร่วมกิจกรรมมาร่วมบุญนะครับมาร่วมกินร่วมตานกันในวันที่2วันที่3นะครับวันนี้ก็คงจะต้องขอสวัสดีสำหรับผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่เงินนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับก็อยากจะให้ทาง ผู้นำนะครับได้กล่าวถึงเรื่องของงานกิจกรรมของเขานะครับที่จะสมโภชองค์พระธาตุเนาะตานเนาะบนห้องตานเนาะตานพระธาตุ
ครับ
ยกจ่อพระธาตุ
ยกครับยกจ้อครับ
ในวันที่
วันที่2 ถึง 4เนาะ ครับ
2 ถึง 4ครับ
ครับ
ความเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับ ผู้หลวงครับนำครับ
ครับผม
วัดเขาที่เนี่ยดั้งเดิมของเขามีวัดอยู่ก่อนแล้วหรือว่าบ่เคยมีครับ
มีครับผมแต่มันเก่าแก่เนาะคือว่ามันเป็นหลังเล็กๆคือว่าแบบว่าเขาศาสนาพุทธเนาะเขาก็ต้องมีวัดมีวาครับคือว่ามันเป็นแบบแต่ก่อนมันไม่เจริญอย่างนี้
ครับ
มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ประมาณ 3-4 หลังเนาะ 3-4 หลังคาเรือนเนาะครับมันก็ทำแบบเล็กๆคือว่า อย่างบวชเนาะเล็กๆครับผมก็คือว่า เราศาสนาพุทธแล้วก็กราบไหว้บูชานะครับคืออย่างนี้ แล้วก็ต่อมาคือว่าเราก็คิดขึ้นมาว่าเราก็ เอาอันเก่าเรืออันเก่าออกแล้วก็สร้างใหม่ให้มันใหญ่ให้มันใหญ่กว่าเก่าครับ คือว่ามันเป็น ที่รับรู้ของ ตำบลป่าหุ่งเนาะจังหวัดเชียงรายอำเภอพานของเขาครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อบต.ตำบลป่าหุ่งครับก็สนับสนุนมาครับก็มาช่วยเหลือแล้วก็ฝ่าย <coughs> บริหารเนาะครับก็มาช่วยมาอย่างครับอย่างนี้ก็เลยทำขึ้นมาใหม่แล้วก็ถนนอะไรก็ขึ้นมาแบบว่าก็สบายขึ้น
ครับ
ครับแต่ก่อนนี่ลำบากกว่านี้นะครับถนนนี่แคบรถยนต์ก็มาได้
อืม
รถเครื่องอะไรอย่างนี้ผ่านได้อย่างเดียวคือว่าเป็นหินเป็นอะไรอย่างเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มาไถมาอย่างเอารถแมคโครมาครับมาทำเส้นทางให้เราครับ
ครับ
ก็พอ สัญจรได้นะครับแต่มันก็ยังมา
อืม
100% เนาะ
ครับยังบ่สะดวกเท่าที่ควร
ครับยังมาสะดวกที่ควรครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้มันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
ครับก็เลยสร้างให้อาคารมันใหญ่ขึ้นนะครับครับเป็นอันเนกครับผมคือว่าเป็นอันเนกประสงค์
อืม ครับ
ครับคือว่า
ที่ทราบข่าวมานี่ก็คือว่าองค์พระธาตุกับ วิหารโบสถ์ของเขาเนี่ยครับคือเป็นแรงศรัทธาจากพี่น้องของบ้านเฮาที่ร่วมแฮงกันสร้างขึ้นมาเองแม่นก็ครับ
ครับ ครับผมครับก็ช่วยกันครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็ช่วยกันร่วมเรียงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาครับเพราะว่าก็ร่วมจิตใจด้วยปัจจัยก็ร่วมกันมันมาปอหรือยังไงแล้วก็ไปหาเนาะคือมีพระป่ามีอย่างมาจากกรุงเทพพ่อง
ครับ อื
คือว่าครับก็ใส่กันคนละเล็กละน้อยคนละ100
ม
200ครับ
ครับ
ก็สร้างมาก็ประมาณนานสมควรครับก็ประมาณ7 กว่าปีนะครับ
โอ้ครับก็สำเร็จ
ครับ
รอบนี้
ก็เวลาว่างๆเนาะคือว่าส่วนมากเราจะ ขายหวยเนาะขายหวยลอตเตอรี่
ครับ ครับ
ครับแล้วก็มีอาชีพเสริมคือว่าเราทำสวนเนาะปลูกข้าวโพดปีละ1 ครั้ง
อืม
ส่วนมากก็ทำเกี่ยวกับสับปะรดอย่างเงี้ยบางทีก็ถูกมากเลยครับ
ครับ
ขายมาได้หลักไปก็ไม่ได้ขาดทุนก็จำเป็นละขว้างแฮะบางทีก็แจก
<laughs> ครับครับพืชผลราคาเนาะ ครับ ครับ
คือเพื่อนกิน
ครับ
ครับใครอยากมาเอามากินเอาไป
อืม
ครับแต่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นก็ประมาณ 2-3 บาทเนาะลูกนึงอย่างน้อยมันก็ได้ประมาณ2
ครับครับ
โล 3 โลเนาะ
ครับ
ครับเรื่องนี้ก็พอขายพอประดิษฐ์ที่อย่างได้อยู่
แต่ก็มันก็ลำบากเรื่องการขนส่งเนาะครับเนาะเรื่องการขนส่งเรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่จะเอาจากบ้านแม่ตองของเขาเนี่ย
ครับผมเรื่องลำบากครับ ครับ ครับลงไปสู่ตลาดครับผมครับก็
ลงไปหาไปสู่ตลาดนะครับจริงๆแล้วนี่ระยะทางนี่ บอกไก่ไหมก็ครับถ้าว่าถึงกิโล
มาไกลครับผม ครับ
จากตัวอำเภอพานมาถึงเนี่ยประมาณ
ประมาณ10 กว่าครับ
10 กว่าโลเนาะแต่ว่าทางมันลำบากนะครับ
10 กว่าโลครับ ทางลำบากครับ
10 กว่าโลจากทางถนนดีครับถนนลำบากนี่มันต่างกันคนละตบนะครับคนละตบเลยเนาะใจเวลานี่ตบกึ่งเนาะใจเวลาตบกึ่ง
ครับผมครับ ครับครับ ตะกี้ก็มาด้วยกันก็นี่เนาะครับก็ถนนลุกลักลุงลังเนาะครับ
ครับ ทีมงานจะบันทึกภาพอยู่บนรถนี่บ่สามารถบันทึกภาพได้นะครับเพราะถือกล้องมาได้เลย
ครับ มาใช่ใช่มันสายไปสายมาครับเดี๋ยวกล้องตก
ถือกล้องมาได้เลยนะครับ ครับ
<laughs> ยุ่งเลยครับ
แล้วก็บรรยากาศข้างบนเนี่ยนะครับท่านผู้นำครับที่ผมขึ้นมาดูแล้วเนี่ยก็คือเขาขาดเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นไฟฟ้าเนาะไฟฟ้านี่ยังมาบ่ถึงได้แน่นอนแล้วสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
ครับ มาถึงเถอะครับผม ก็มามีครับครับ
บะมีเฮาอยู่ที่นี่เฮาแทบจะสื่อสารกับผู้คนต่างนอกเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วก็จะมีไปแค่บางจุดนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของความเป็นห่วงเรื่องของ
ครับ มาได้ครับ ครับ ครับมีเป็นบางจุด
ความเป็นอยู่บ่ว่าจะเรื่องของเกิดอุทกภัยอะไรอย่างต่างๆในการประสานงาน
ครับ ครับครับผมครับเวลาเจ็บป่วยเวลา
ครับเวลาเจ็บป่วยจะโทรไปหาหมอ
ครับ คือว่าอุบัติเหตุครับผมเจ็บท้องขึ้นมากระทันหันหรือว่า
ใช่ครับอันนี้ก็ ครับ
ลนยาพุงยาพิษอย่างพวกนี้เนาะ
ครับครับ
ครับมันก็อย่างนี้ครับ
เราอยากจะฝากถึงทางท่านผู้นำแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องตัวนะครับบ้านแม่ตีบตำบลปะหุงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้นะครับเรา
ครับ
ยินดีอย่างยิ่งเลยเรายังมีปะอุ้ยนะครับถือว่าเป็นบุคคลท่านแรกนะครับที่ได้เข้ามาบุกเบิก
ครับ
มาสร้างหมู่บ้านที่นี่นะครับคือบ้าน แม่ตองนะครับบ้านแม่ตองที่นี่เป็นชนเผ่าลัวะนะครับกลุ่มแรกที่เปิ่นได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เขาจึงฮื้อปะอุ้ยเปิ่นได้อู้ฮื้อฟังนะครับตอนนี้ปะอุ้ยอายุ90
มันแม่ตอง
ปีนะครับ90 ปีเนาะ
ครับ
ยังจำความยังได้อยู่นะครับยังสื่อสารกับลูกกับหลานนะครับตอนนี้ก็ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองอะมีลูกมีเหลน
ครับ
<laughs> เยอะนะครับก็เดี๋ยวจะให้ปะอุ้ยเปิ่นได้กล่าวถึงนะครับว่าเปิ่นได้ย้ายมาจากที่ไหน มากันอย่างใดมาอยู่กันที่นี่ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะให้เปิ่น กล่าวสักหน่อยหนึ่งนะครับสวัสดีครับไอมอนสวัสดีครับผม
วัดดีวัดดีก่อน
ปะอุ้ ยเจออย่างก่อ
นายยี่
ปะอุ้ย
นายยี่
นายยี่ปะอุ้ยยี่นะครับ
นายยี่ครับนายยี่
ปะอุ้ยมาอยู่นี่ได้กี่ปีละมือนึงยัง
อยู่ปีเศร้า
ปีสาว
ปีสาว
ปี 2520
โอ้
ครับ
2520
ครับผม
ผู้ดำเนินรายการนี่ยังมาเกิดแต่นะเนี่ย ผมยังมาทันเกิดเนี่ย
เออนั่นน่ะ
ตอนนั้นลุกตังใดมาอยู่ที่นี่ป่ะ
ครับ
ลุกเลยลุกมา
ลุกไหนครับ
ลูกแม่ฟ้าหลวงครับ
ลุกแม่ฟ้าหลวงนะครับอ๋อ
ครับ ครับลูกแม่ฟ้าหลวง
มากันหลายคนก็ครับตอนที่มาอยู่นี่
ว่าคนเดียวก็
มาคนเดียวเนี่ย แล้วก็ครอบครัวแม่อุ้ยอย่างนี้แล้วครับ
มีไปอุ้ยใกล้ว่ามาด้วยสองคนไป
ตอนแรกว่ามาคนเดียวเนาะ
แล้วเอาเรื่องมาก็แม่อุ้ยสองคนเนาะ
เออ
ตอนมาอยู่ที่นี่นี่มาอยู่กันหลายคนครับพี่น้องมาด้วยกันหลายคนก็
ก็ไปนอกเขามาด้วยกันหวานมีหวานมีจ้องเนี่ย
แต่ก่อนนี่เปิ่นมาทำมาหากินอย่างกันพออยู่ที่นี่
กินกัน ก็หากินอยู่
เปิ่น อัน เอาเฮือปอุ้ยทักทายภาษาลัวสักหน่อยเหรอ
อืม
ภาษาลัว
อืมซ้อมกะอีกอะ
โอ้กับลูกหลานปั่นป้อนภาษาลัวได้ก่อ
อ่า
ปั่นป้อนได้ก่อ
เปิดก็สปีนี่เลยกัน
สปีกับสปีเนาะสปีเมียงเขาเนี่ยเนาะ
อ่าสักปี อ่า
ครับท่านผู้ชมครับก็คือพี่น้องชนเผ่าลัวะของเขาเนี่ยก็เป็นพี่น้องชนเผ่าไทยพุทธเหมือนกันนะครับ
สักปี
เป็นไทยพุทธเหมือนกันอย่างปู่อุ้ยเป็นว่าถ้าปั่นป้อนกับปั่นป้อนสปีนะสปีติโยวิวัฒน์สันตุมาคณะนะกันเนาะ วิถีชีวิตการเป็นอยู่นะครับการกินนะครับประเพณีต่างๆนี่เหมือนกันกับพี่น้องคนไทยเมืองของเขานะครับเพียงแต่ว่าเปิ่นก็ยัง
ครับ
ประเพณีบางอย่างเปิ่นยังคงไว้นะครับเนาะยังคงไว้ประเพณีของวิถีชาวลัวะอยู่นะครับก็วันที่2นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะขึ้นมาชมดูวิถีชีวิตของ
ครับ
คนเผ่าชาวลัวะนะครับว่าเปิ้นมีกิจกรรมประเพณีการกินการต้านอย่างใดก็อยากจะขึ้นมากันนักๆหลายๆนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้อุ้ยแม่อุ้ยพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับทีมงานของเราวันนี้เนาะแล้วก็วันที่2วันที่3เราจะขึ้นมานอนกันที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศนี่ครับทางท่านผู้ชมได้รับชมกันแห่งกำหนึ่งนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะขอบคุณทุกท่านนะครับปะกันใหม่ในวันที่2ครับสวัสดีครับ